ในธุดงคทวารนะครับ
นะครับชื่ออ้อยว่าอ้อยเหวินเกียง
ผสมกับของเท่า
เป็นอ้อยดำเป็นอ้อยสมุนไพรครับ
ภูมิคุ้มกันใน
เขาที่ใส่ในการรักษาพวกโรคความดันพวกไตเนี่ยแหละครับ
มีวิตามินซีสูง
นะครับเมื่อนี้ผมอยู่อำเภอ
สร้างเป็นว่างของจระเข้
จตุรพักตร์พิมานครับบ้านอ้นบ้านอ้นอำเภอจตุรพักตร์พิมานหมู่สิบสามครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ดไลประดงนิไล
ส่วนอ้อยอีกกลุ่มหนึงจะเป็นอ้อยหีดน้ำครับเดี๋ยวให้มึงสวนอ้อยครับ
ช่วงเศร้า
มือแดดจังหน่อย
ศูนย์เก้าโรคกระเพาะ
แปลงอ้อยที่ปลูกนะครับ
โรคในท้อง
ใส่วิธีการหดน้ำเลยนะครับต่อ
ก่อน สามตัวนี้
ท่อประปา
ลองใส่หนึ่ง
นะครับต่อท่อประปาลงไปครับ
ช่วงโปรโมชั่น
อันนี้เป็นอ้อยดำเหวินเกียง
โปรโมชั่นแต่ละช่วง
นะครับตัวนี้นะครับเหวินเกียงนะครับเป็นอ้อยดำครับ ใช้ในการรักษาโรคเป็นอ้อยสมุนไพรเขาต่อท่อน้ำมา
มีโปรโมชั่น
ตัวนี้จะเป็นอ้อยที่เขาปลูกไว้ หีดน้ำครับ
ชุดนะครับ
ไปอิ่วน้ำนะครับนะครับเมื่อครับ
ร้อยเจ็ด
เป็นสวนอ้อยนะครับบางคนเข้าใจว่าสวนไผ่บ่แม่นนะครับนี่เป็นป่าอ้อยครับ
ส่วน
เป็นป่าอ้อยอยู่ที่บ้านอ้นจตุรพักตร์พิมานครับ
ตัวได้ก็ได้
เมื่อนี้ผมเซียงคำโพมาส่งสมุนไพรทางนี้ก็เลย
นะครับสาม
เห็นสวนอ้อยงามก็เลยแวะถามไปขอ
การแจกการแจก
ต้นพันธุ์จากเพิ่นครับเพื่อนำไปขยายอยู่ที่วังนาคราชอยู่ไร่บุญสุขครับ
คือกัน
นี่นะครับ
วัดแต่ละจังหวัด
เป็นสวนอ้อย
จอบเอาน้ำมู
อ้อยตัวนี้เขาไปอิ่วน้ำขายครับนะครับอ้อยคุณภาพดีอิ่วน้ำขาย
โทษครับโทษ
นะครับ
โทษได้
เป็นเดินน้ำอย่างดีครับ
ถามแล้ว
นี่นะครับ
นำไปจัดส่ง
ไป
บอน
ปลูกขยายพันธุ์ การขยายพันธุ์อ้อยบ่ยากครับแค่เฮามันก็ออกตามนอนี่แหละครับจังซี่นะครับมันก็แตกตามนอเฮาตัดออกตัดออกหรือฝังยาวเลยก็ได้มันก็แตกตามนอเกิดอยู่แล้วครับ ปลูกง่ายครับ
ตอนเช้า
นี่คือพันธุ์อ้อย
ตอนแรก
นะครับเป็นคนละพันธุ์นะครับตัวอ้อยดำอีกพันธุ์หนึ่ง นะครับนี่นะครับตัวอ้อยดำผมก็ได้ขอต้นพันธุ์เพิ่นเพื่อนำไปปลูก
เปลี่ยนมา
นะครับตัวนี้เป็นอ้อยยาครับอ้อยดำ
กินแล้ว
เอ้ยอ้อยเหวินเกียง เป็นอ้อยดำครับส่วนตัวนั้นก็เป็นอ้อยของที่ใส่ในการหีดน้ำ
ดื่มน้ำ
นะครับเดี๋ยวทางคุณตาตัดให้แล้วครับหมอลำคำเดียงกำลัง
เนี่ย
ยกขึ้นไปเพื่อนำไป ขยายพันธุ์ครับนี่เป็นสวนอ้อยนะครับที่ปลูกนะครับ ปลูกงามจัดสวนอย่างดีครับเป็นร่อง
จะบ่มี
นะครับลิใบออกตลอดนะครับสะอาดสะอ้านดีครับ
เก็บเงินตัวนี้
นะครับ
นี่คือผลิตภัณฑ์จาก
เดี๋ยวผมไปเบิ่งนี่หมอลำคำเดียง
เป็นโทษโดยตรงนะครับ
ครับได้มาแล้วครับนี่ครับนำไปขยายปลูกอยู่ที่ ไร่บุญสุขวังนคราชของเฮาครับ
จังโทมากคือกัน
อ้อยอิ่วแล้วก็อ้อยดำอ้อยดำไม่ตั้งแต่ทำไมเดียง
ฟังเอาเอามาพี่แม่มา
เอาไปแล้วบ่เอาสั่งก่อนนะครับ
การดื่มการกิน
นี่เป็นป่าอ้อยของคุณตา
ตามว่า
นะครับที่ปลูกครับ
ไข่ในราคาที่กำหนดหรือบ่หรือขายเกินราคาหรือบ่
นี่นะครับ นี่นะครับ
ตัวต้มพี่ต้มน้องหรือบ่ไปยืมเงินยืมคำพี่น้อง
การปลูกอ้อยอีกอาชีพหนึ่งช่องทางการทำมาหากินครับ
หรือบ่
อีกอาชีพหนึ่งคือการปลูกอ้อยอิ่วน้ำขาย
โดยเลยพี่น้อง
อิ่วน้ำอ้อยขายครับปลูกอย่างสะอาดสะอ้านลิใบออกอย่างดีครับ
ได้ของดีๆจากบริษัท
นี่นะครับ
ที่สำคัญเป็น โพเน้นว่า
นี่คือช่วงของรายการเกษตรพารวยครับ
ทีมงานเซียนคำโพต้องมีความซื่อสัตย์
ชี้ช่องการทำมาหากินนี่กำลังแตกนอครับ
ต้องมีความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญครับ ถ้าผู้ใดบ่ซื่อสัตย์
ชี้ช่องการทำมาหากินบนพื้นฐาน
เซียงคำโพบ่เอาให้ผู้ค้าเนาะ
บนพื้นดินของเกษตรพอเพียงครับ
ผู้ใดเป็นทีมงานเซียงคำโพเป็นตัวแทนของเซียงคำโพต้องเป็นจิตอาสา
นี่นะครับ ถ้าปลูกเป็นจริงเป็นจังก็สิก็ได้ขายแหละครับ
แล้วก็ต้องมีความซื่อสัตย์ครับ
นะครับ ปลูกเป็นจริงเป็นจังดูแลอย่างดีลิใบตลอดเป็นจริงเป็นจังก็ได้ขายครับ
ไปหายืมเงิน พี่น้อง ไปค้างเงินพี่น้อง
นะครับ
ไปตั๋วพี่ตั๋วน้องไป
เพียงแต่ว่าเราใส่ใจในการปลูกหรือบ่
ตั๋วพี่น้องตั๋วตัวแทนจำหน่ายเพิ่นลงสินค้าไว้แล้วไปยืมของเพิ่นไปขายแล้วบ่ให้เพิ่น
นะครับ
ไปสารพัดสารเพแนวสิตั๋วพี่ตั๋วน้องไปเอาสิน